มีตาตั้งวัด
ทุกความ
มีตาตั้งเจ้าวาดเรียบร้อย
มีเรียบร้อย ความจริงเรื่องเจ้าว่าไม่อยากจะเป็นแต่ว่าทางคณะสงฆ์ขอร้อง
ค่ะ
อยากจะทำงานเพื่อเผยแผ่ศาสนาแบบอิสระมากกว่า
อืม หายนะ
แดงมั้ง
อ่า แล้วก็เดี๋ยวเตรียมปัจจัยในกระเป๋าถวายค่าเดินทางไปอีกห้าพันนะคะ พี่บอล อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่บอลใส่คลิปกันค่ะรักษาถวายนะ
สาธุ
เก่งมากลูก
สาธ
สาธุค่ะ
ุ
อ่า เก่งมากลูกเก่งมากลูกเก่งมากนะถวาย
โมทนาสาธุ
อ่า อ่า อันนี้เป็นส่วนตัวของท่านค่ะอ่าสาธุครับ
สาธุครับ
สมเด็จเพื่อในการทนุบำรุงพระศาสนาก็ขอบุญกุศลอันนี้ จงอำนวยอวยชัยให้โยมผอฟ้าพร้อมทั้งทีมงานและครอบครัวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีสติมีปัญญารู้แจ้งเห็นธรรมในธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นในอนาคตอันใกล้นี้เทินให้เจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติเทิน
สา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรวสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาทิคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปัจจาย
ถวาย
ไหว
อ่าสาธุ
สาธุ สาธุเอาเจริญเติบโตเป็นคนฉลาดนะลูกนะ
สาธุ ถูด้วย
กราบนมัสการครับพระ
นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
อาจารย์
ผม
สาธุ
ขออนุญาตทราบนามพระอาจารย์ด้วยครับ
อ๋ออาตมาพระวรยุทธวรทินโนนะ
ครับผมมาจากวัดไหนครับผม
อยู่ อยู่วัดสล่าเชียงตองตำบลเสาหินอำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ย
อัน
อืม
เป็นวัดที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารติดชายแดนพม่าเลย
นี้เป็น อ๋อติดชายแดน
ครับผมก็เอ่อวันนี้พระอาจารย์เอ่อมาที่นี่เพื่อเอ่อขอพระ
อ่าวัตถุประสงค์ที่มา
วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์ที่อยากจะได้พระก็ส่วนหนึ่งอยากจะไปเป็นทุนในการบอกบุญกับผู้ที่มีจิตศรัทธาเนาะเพื่อจะได้นำปัจจัยเหล่านี้มาพัฒนาวัด
ครับผม อืมครับ
โดยเฉพาะวัดนี่อยู่ในป่าลึกเนาะเป็นถิ่นทุรกันดารการจะพัฒนาอะไรบางทีก็หาทุนลำบาก
ครับ
ก็เลยตอนนี้วัดทางวัดอยากจะเทพื้นใต้ทุนศาลาเพราะเป็นศาลาไม้หลังเก่า
อืม
แล้วมีอยู่สองปีก่อนน้ำป่าได้หลากเข้ามาใต้ถุนวัดทำให้ใต้วัดเกิดความเสียหายพอสมควร
ครับ
เลยอยากจะได้ทุนตัวนี้ไปซื้อปูนซีเมนต์เทพื้นใต้ถุน
อืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งเอาไปทำฝายกั้นน้ำหน้าวัด ว่าทางที่จะข้ามวัดนั้นเข้าไปในวัดนั้นต้องข้ามลำห้วยธรรมชาติเนาะ
อืมครับ
ทุกครั้งที่มีน้ำป่าหลากมาก็จะทำให้ห้วยลึกลงเรื่อยๆ
อืมครับ
ก็เลยมีความคิดอยากจะเทฝายกั้นน้ำไว้ด้านหน้าวัด เพื่อที่จะสะดวกกับการเดินทางเข้าออกภายในวัดเชิญพอ
อืม
ครับ
ครับผม
อันนี้พระคุณเจ้าทราบถึงเจตนาของทางผอเกี่ยวกับการถวายพระเพื่อเปลี่ยนเป็นปัจจัยในการบูรณะวัดอย่างไรครับ
ส่วนหนึ่งก็ได้ทราบจากหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสบเมยว่า
อืม
ท่านเคยมารับไปครั้งหนึ่งแล้ว
อืมครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้ติดตามท่านผอจากเฟซฟ้าทีวี
อ๋อครับ อ๋อติดตามทางเฟซฟ้าให้ทีวี
ทางเฟซ ไม่ใช่อะไร
ที่ที่ที่นั่นมีจานดำ PSI ไหมครับ
ไม่มีโยมที่วัดไม่มี
ไม่มีใช่ไหมอ๋อแสดงว่าติดได้ช่องติดตามได้ช่องทางเดียวก็คือทาง
ทางเฟซเลย
ทางทางเฟซ
Facebook อืม
ก็เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารไฟฟ้ายังไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ยังไม่มี
อืม
แต่ว่าโชคดีปีนี้เขาไปติดตั้ง
อืม
Wi-Fi ตามแต่ละหมู่บ้านให้ ก็เลยพอติดต่อข่าวสารได้บ้าง
อ๋อครับ แสดงว่าค่อนข้างที่จะทุรกันดาร
ใช่เลยธุรกันดารเลยครับแล้วเออกราบเรียนถามนิดนึงครับพอจะทราบงบประมาณที่จะต้องทำไหมครับ
ใช่ อาตมาก็คิดว่าประมาณสัก
คร่าวๆก็ได้ครับ
สองสามหมื่นก็น่าจะพอทำได้เนาะ
อืม
หมายอันนี้สองสามหมื่นนี่หมายถึงเทพื้นปูน
เพราะว่า เทปูน
เทปูน
ใต้ถุนใช่ไหมครับ
เฉพาะค่าปูนโยม
อืมครับเพราะ
เฉพาะค่าปูน
เพราะว่า
ว่าถ้าทำฝายนี่น่าจะพอสมควรอยู่ครับ
พอสมควรโยม
ใช่
เพราะว่าการขนส่งในถิ่นทุรกันดารมันมันแพงเนาะโยม
อืม
เออคือมันไกลทางก็ลำบากด้วยโยม
อืมใช่ใช่ครับ ทางก็น่าจะเป็นถนนดินแดง
อืม
เดียงแดงไปทางคือไปตามห้วยโยม
ไปตามห้วยเลย
อ๋อ
แต่เป็นหน้าฝนเนี่ยรถ
อันนี้อันนี้อันนี้กับกับชายแดนนี่ห่างกันกันมากแค่ไหนครับ
วัดวัดจากวัดไปชายแดนนี่สามกิโลโยม้
ใช่ครับ โอ ก็เกือบจะสุดเลยเนาะ
สามกิโลอืม
สามกิโล แต่ว่าจากวัดมาตัวอำเภอนี่ประมาณแปดสิบกิโล แต่ใช้การเดินทางห้าชั่วโมง
อ๋อใช่ครับน่าจะ
เพราะต้องลำบากอะนะอยู่ที่เส้นทาง
เส้นทางใช่ครับลำบาก อันนี้อาจารย์พระเอ่อพระคุณเจ้าเดินทางมาอย่างไรครับ
มารถโดยสารรถทัวร์โยม
อืมมาตั้งแต่เมื่อวานเหรอครับ
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วก็มาถึงที่นี่เมื่อเช้า
อืม อืมก็ตั้งใจมาเนาะ
ว่าทำงานอยู่ในถิ่นกันดารก็ยังลำบากอยู่ก็เลยหาช่องทางที่ว่ามาเสริมงานตรงนี้ เพื่อเป็นทุนในการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ
อืม ครับ
เพื่อแผ่ศาสนา ว่าบนดอยจะมีพระอยู่น้อยเนาะการเผยแผ่ก็จะเป็นเชิงแนวแนวรุกก็คือสัญจรไปตามหมู่บ้านต่างๆ บ้างเนาะ
อืม
บางทีวัดต่างๆ ในตัวบ้านก็อยากจะช่วยนั่นให้ช่วยนี่เราก็จำเป็นต้องหาทุนที่จะไปช่วย
อืมแต่
ดู
อืม
ว่าชาวบ้านชาวบ้านที่นั่นก็
ตามความเหมาะสม
ฐานะก็
ก็ยังถือว่าเป็นคนลำบากยากจนอยู่
ลำบาก อืมลำบากยากจนนะครับ ก็อย่างว่านะส่วนมากก็จะเป็นชายแดนก็จะประมาณนั้น
ใช่
การความเจริญอะไรต่างๆ เข้าถึงค่อนข้างยาก
ใช่และการเดินทางก็ลำบากอยู่แล้วด้วย
ครับ
ลำบาก
ครับผม
อืม
โรคภัยไข้เจ็บเป็นก็มีเยอะโดยเฉพาะหน้าฝน
อืม
บางทีอาตมาก็ต้อง
อันนี้คือช่วงถ้าช่วงหน้า ถ้าช่วงน้ำหลากเนี่ยคือน้ำเข้าไปถึงตัววัดไหมครับ หรือว่าแค่ด้านหน้า
ไม่ จะสูงสุดก็ไปถึงประตูวัดอยู่
อืมแต่ไม่ได้เข้าไปบริเวณภายในวัดให้เกิดความเสียหายเนาะ
โอ้ประตูวัดเลยเหรอ
แต่มันจะเสียถ้าเสียหายมันจะมีหลังวัดจะมีอยู่ห้วยอีกห้วยหนึ่ง
อืม
ก็ตัวที่จะทำให้วัดเสียหายคือมาจากห้วยด้านหลังวัด
พูดง่ายคือถ้ายิ่งเอาไว้นานก็ยิ่งเซาะไปเรื่อยๆ
มันจะเซาะใช่ไหมครับ
ใช่โยม
อืม
อืมโอเคครับ
ก็จะส่วนหนึ่งก็จะไปทำกั้นกั้นห้วยข้างหลังวัดด้วย
อ๋อครับแสดงว่ามีคือวัดเนี่ยมีห้วยอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ
ให้มันมั่นคงเลย ใช่โยมห้วยหน้าวัดเป็นห้วยใหญ่ แต่หลังวัดจะเป็นห้วยน้อยๆแต่ถ้าฝนตกหนักๆน้ำป่ามันจะออกมา
ครับ
อือฮึ
อื
มันก็จะไปตามล้นห้วยออกมาในหาตัววัด
ม อย่างอย่างช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนไหมครับทางทางนั้น
ตอนนี้เป็นปลายฝนแล้วโยม
ปลายฝนอ๋อแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะเจอน้ำหลากมา
ฝน
หลายรอบเลยปีนี้
หลายรอบอืม
อ๋อครับ
ก็จะเซาะไปเรื่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ซบไปเรื่อยเลย
ลำบากลำบาก
ลำบาก
สำหรับผู้มีจิตศรัทธาครับผมที่จะร่วมบุญพระอาจารย์มีเลขที่บัญชีไหมครับ
เอ่อเลขที่บัญชีมีอยู่แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมมานะ
โอเคสำหรับเบอร์
ต้องขอไป
อืม
โทรติดต่อพระอาจารย์ครับ
เบอร์โทร 0 9 0 1 5 1 4 0 5 8 ชื่อพระ
อืม
วรยุทธ์เจริญพร
ขออีกรอบ
อืม
ขออีกรอบหนึ่งครับผม
0 9 0 1 5 1 4 0 5 8อาตมาพระวรยุทธ์เจริญพร
อืม
ครับท้ายที่สุดครับพี่
ครับผมท้ายที่สุดก็ขอให้พระอาจารย์ช่วยอำนวยอวยชัยนะฮะแล้วก็ขอพรให้กับผอแล้วก็ผอฟ้าแล้วก็ทีมงาน
ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา
ครับผม
แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาที่อยากจะร่วมบุญด้วยครับ
รวมถึงผู้มีจิตศรัทธาครับผม
ก็สุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้โยมผอ.ฟ้าต่อทั้งคณะทีมงาน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีสติปัญญารู้แจ้งในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตอันไกล คิดปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สำเร็จสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ และจงเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพระปฏิภาณธนสารสมบัติ ทุกทิวาราตรีการเทิน
สาธุ
ครับผมแล้วก็สุดท้ายจริงๆก็คือขอฝากเป็นเราก็ขอฝากเป็นสะพานบุญ
ครับผม เป็นสะพานบุญครับถึงผู้มีจิตศรัทธานะครับ
ให้ทุกท่านใช่ครับผมมาร่วมบุญด้วยนะครับผม